สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับสาวๆในวิดีโอวิธีการล้างแปรงแต่งหน้านะคะ ก็จะมี วิธีการมาบอกกัน ก็ไม่ได้แตกต่างจาก ที่ทำวิดีโอคนอื่นเท่าไหร่นะ มีน้องเขาขอเข้ามาบอกว่าอยากจะให้โบเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยว่าวิธีการล้างแปรงของโบเป็นยังไง ช่วยทำให้ดูหน่อยนะคะ แปรงแต่งหน้าของโบนะคะ ก็จะมีทั้ง แปรงที่ใช้แบบ แต่งหน้าและแปรงที่ใช้แต่งตา ล้างแปรงนะคะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วแต่แล้วแต่โอกาสนะ แล้วก็วิธีการล้างของโบก็แยกเป็นสองแบบนะคะ อย่างแรกก็คือ point cleaning อย่างที่สองก็คือ deep cleaning นะคะ ก็วิธีการทั้งสองอย่างนี้สาวๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันต่างกันยังไง point cleaning ก็คือว่าการทำความสะอาดแบบชั่วคราวนะคะ หรือว่าการทำความสะอาดแบบเป็นจุดๆนั่นเอง มันก็คือการใช้น้ำยาล้างแปรงนะคะ ในการทำความสะอาดวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะมี how to ให้ดูกันว่าวิธีการทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ deep cleaning มันก็คือการล้างแปรงแบบสะอาดสุดๆ โดยใช้พวกแชมพูอ่อนหรือว่าจะเป็นสบู่เหลวอ่อนๆก็ได้นะคะ สองอย่างนี้ใช้ได้หมด หรือบางคนจะใช้เป็นน้ำยาล้างจานที่แบบสูตรอ่อนโยนนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือแบบหาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม ไม่ต้องไปเปลืองตังค์เพิ่มนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการล้างแปรงของโบเป็นยังไงค่ะ โบจะมาเริ่มจากการล้างแปรงแบบ point cleaning กันก่อนนะคะ ก็จะ มีอุปกรณ์ดังนี้นะ กระดาษทิชชู่นะคะ วางไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นทิชชู่ที่แบบใช้ในห้องครัวนะคะ ทิชชู่หนาหน่อย จากนั้นก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือน้ำยา ล้างแปรงแต่งหน้านะคะ อันนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าโบใช้อยู่จะเป็นของ แม็ก นะคะ ต่อไปข้อสามก็คือสำลีนะคะ เป็นสำลีแผ่นจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแผ่นกลมก็ได้นะคะ อันนี้โบจะเป็นสำลีแผ่นกลมที่แบบว่าสามารถแยกเป็นชั้นๆ วิธีการก็แค่ หยด ตัวน้ำยาล้างแปรงนะคะ ลงไปที่สำลีของเราที่เราเตรียมนั้นก็เอาแปรงที่เราต้องการที่จะทำความสะอาด ส่วนใหญ่โบจะใช้เป็นแปรงแต่งตานะคะ เอามาวนๆนะคะ วนจนกว่า แปรงของเราเนี่ยจะสะอาดนะคะ จนแบบไม่มีสีเลยนะคะ ส่วนการทำความสะอาดแปรงแบบที่สองก็คือ Deep Cleaning ตัวนี้คือมันจะแบบยุ่งยากนิดนึงนะ คือมันจะต้องทำความสะอาดในห้องน้ำหรือไม่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งจะมีพวกอ่างแล้วก็มีน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บางคนจะใช้เป็นอ่างแล้วก็มีน้ำอุ่นนะคะ ก็ได้ แต่ว่าโบจะถนัดเปิดก๊อกมาก ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆอย่างนี้นะคะ อันนี้โบจะใช้เป็นเจลล้างมือนะคะ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นโบก็จะปั๊มลงที่ฝ่ามือ แล้วก็เอาแปรงที่เราต้องการจะทำความสะอาดนะคะ เอามาพรมน้ำสักนิดนึง หรือให้มันแตะน้ำโดนน้ำสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาวนกับตัวเจลทำความสะอาดนะคะ ให้เกิดฟองแล้วก็ให้แบบคราบสีของเขานะคะ ออกมาให้แบบเห็นเลยนะ จากนั้นก็ล้างนะคะ วิธีการล้างก็คือโบจะชันหัวแปรงลงมานะคะ ก็จ่อไปตรงที่ก๊อกน้ำนะคะ ให้น้ำมันไหลผ่าน แล้วโบก็ใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ โบก็วนๆไปให้ดูจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะสะอาดเลยนะคะ จากนั้นก็จะบีบบีบ บีบตรงแปรงนะคะ ให้น้ำขยำออกมานะคะ ว่าดูว่าเขามีฟองไหม แล้วก็เขามีสีไหมนะคะ ถ้ายังมีสีมีฟองอยู่แสดงว่ายังไม่สะอาดนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ แล้วก็จากนั้นโบก็จะตากแปรงนะคะ จะมีทิชชู่นะคะ วางรองไว้ตรงที่ลมโกรกนิดนึงนะคะ จากนั้นโบก็จะเอาไปวางเรียงเรียงกันไว้นะคะ แต่ถ้าบางคนมีแบบที่วางแปรงนะคะ สามารถที่จะวางแล้วก็ชันหัวแปรงลงมานะคะ มันจะได้ช่วยทำให้แปรงแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าโบไม่มีนะ โบก็ใช้แบบวิธีบ้านๆแบบนี้แหละนะคะ ก็คือไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะ หลายๆคนขอมาโบก็เลยเออทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับสาวๆ หรือว่าเผื่อบางคนสนใจนะคะ อยากจะทำตามวิธีของโบนะคะ โบแนะนำว่าในการล้างแปรงเนี่ย แปรงแต่งตาเนี่ย เราสามารถที่จะล้างโดยใช้น้ำยาได้ แต่แปรงแต่งหน้านะคะ สำหรับคนที่เป็นสิว หรือว่าสำหรับคนที่กลัวจะไม่สะอาดอยู่แล้วเนี่ย โบแนะนำให้ทำความสะอาดแบบ Deep Cleaning จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่า คือต้องเข้าใจว่าแปรงที่เราเอามาแตะกับหน้าของเราทุกๆวันนะคะ คือพวกนี้มันจะสะสมไปด้วยพวกแป้งพวกอะไรมันก็อาจจะมีเชื้อโรคนะคะ โบอยากจะให้แบบอย่างน้อยคือทุกอาทิตย์หนึ่งครั้งทำความสะอาดหรือไม่ก็อาทิตย์ละสองครั้งนะคะทำความสะอาดพวกแปรงแต่งหน้านะคะ ตัวนี้จะดีที่สุดจะได้ไม่เป็นสิวอุดตันแล้วก็ไม่เป็นพวกผดผื่นนะคะตามมา ถ้าใครมีวิธีการ อื่นในการล้างแปรงแต่งหน้านะคะ ก็สามารถที่จะแชร์กับโบได้นะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะไปลองทำตามบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ